ศูนย์ศิลปาชีพบ้านแม่ต๋ำ ตั้งอยู่บ้านแม่ต๋ำ ตำบลเสริมซ้าย อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง ซึ่งที่นี่เป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงส่งเสริมงานศิลปาชีพให้แก่ราษฎร โดยมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นจุดเด่นคือ เครื่องปั้นดินเผา ซึ่งสมาชิกศิลปาชีพสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ได้อย่างสวยงาม โดยผสมผสานมนต์เสน่ห์แห่งวิถีชีวิตชาวล้านนา แต่งแต้มออกมาเป็นลวดลายพื้นถิ่น ชวนให้ผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพบ้านแม่ต๋ำแห่งนี้ มีเอกลักษณ์และมีชีวิตชีวา อาจารย์คะ งานเซรามิกของที่เนี่ยเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่ต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ไฮไลท์เนี่ยจะเป็นที่ชิ้นใหญ่ๆเลยซึ่งไม่เหมือนที่อื่นทำ
อืม
แล้วก็จะมีลักษณะของรูปแบบอย่างเช่นคุณทองแดงเนี่ยเราจะเห็น ซึ่งโรงงานทั่วไปก็ไม่ได้ผลิต และที่เราเน้นเรื่องของแจกันก็จะมีลวดลายของลักษณะของเป็นลายทางเหนือผสมผสานเขาเรียกว่าลายล้านนา
โอ้
แล้วก็มีลายไทยภาคกลาง
ค่ะ
แล้วก็มีลักษณะของเป็นอ่างใบใหญ่ๆ
อืม
อ่าแล้วก็มีรูปสัตว์ต่างๆ ซึ่งเป็นลักษณะเอกลักษณ์ของที่นี่ อย่างเช่นตัวด้วงกว่าง
ค่ะ อ๋อ
เพราะด้วงกว่างนี่จะมีอยู่ภาคเหนือ เขาจะเล่นเป็นเกมกัน
อ๋อ
แต่เป็นวิถีชีวิตของเขา เราก็มาทำ ซึ่งถ้าเป็นเซรามิกตอนนี้ยังไม่มีที่ไหนทำนะฮะ ที่เป็นลักษณะของตัวด้วงกว่าง
นี่คือตัวด้วงใช่ไหมคะ
เจ้า ด้วงกว่างเจ้า
ยากไหมคะ
มัน มันก็ต้องใช้เวลาเนาะเจ้าเนาะ
อ่า
เพราะว่ามันอย่าง อย่างขอนเนี่ยก็ประมาณเกือบชั่วโมงอะเจ้า มันจะมีแผนกหล่อ หล่อสลิป หล่อน้ำดินอยู่ด้านล่างอะเจ้า เสร็จแล้วถ้าเปิ้นได้ความหนาของภาชนะที่เราจะมาทำเนี่ยเจ้า เปิ้นก็แกะมาให้เรา แล้วก็
ค่ะ
มาให้เราเจ็ดรายละเอียด มาให้เราทำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆขึ้นมา
เก็บรายละเอียด แล้วเสร็จจากขั้นตอนนี้แล้วเนี่ย เราเอาไปทำยังไงต่อคะพี่แอน
เจ้า ถ้าของมันแห้งแล้วเจ้า เราก็เก็บไปที่เตาเจ้า เพื่อนำไปเผาแปดร้อยเจ้า จากจากดินดำออกเป็นสีครีมเจ้า
จริงเหรอมันออกเป็นสีครีม
สีครีมออกโทนออกขาวๆ แล้วก็เราจะนำไปแอร์บัสหรือว่าทำสี
แอร์บัต นอกจากงานเซรามิกแล้ว ที่ศูนย์ศิลปาชีพบ้านแม่ต๋ำแห่งนี้ ยังได้มีการสืบทอดภูมิปัญญาศิลปะหัตถกรรมการแกะสลักไม้ มาพัฒนา สร้างสรรค์ ต่อยอด สร้างงานศิลปะหัตถกรรมด้วยทักษะฝีมือ ที่มีความละเอียด ประณีต และงดงาม ที่ไม่เหมือนใคร คุณแม่ใช้เวลาในการเรียนรู้งานนี้นานแค่ไหนคะ
ก็ตั้งแต่มาเรียนแล้วก็อยู่ที่นี่มาก็สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ ค่ะ จะเป็นไม้สักทองค่ะ เป็นไม้เก่าเนาะ ที่เราจะไปทำเฟอร์นิเจอร์ หรือไปทำบ้านทำอะไรไม่ได้แล้วเงี้ยค่ะ แล้วก็เอามาเพิ่มมูลค่าเนาะ
ลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เนี่ยคือลายอะไรคะ
ส่วนมากเขาก็จะแกะเป็นเนี่ยเป็นพญานาคเนาะ เป็นมังกรเนาะ แล้วก็เป็นสัตว์ป่าหิมพานต์ ถ้าจะให้เสร็จสมบูรณ์เนาะ ก็ประมาณสามเดือนกว่าเนาะ เสร็จจากนี่แล้วเราก็ต้องมาขัดเนาะ ขัดด้วยกระดาษทราย เราก็นำไปล้าง ไปล้างเสร็จแล้วก็เอาน้ำมะเกลือมาทุบมาดองไว้ แล้วก็เอาน้ำมามาทา เหมือนกับทำสีว่างั้นเถอะ เพื่อให้มันจะออกสีดำๆแบบธรรมชาติ ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเนาะ ที่ได้อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กับพระองค์ท่าน
คุณค่าที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพ และงานศิลปะหัตถกรรม ล้วนแล้วแต่มาจากการสั่งสมภูมิปัญญา และวิถีชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนาน เกิดเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัว ควรค่าแก่การอนุรักษ์ให้คงอยู่ ซึ่งในส่วนนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งหน่วยงาน นั่นก็คือ ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ องค์การมหาชน หรือSACICT ที่มีบทบาทในการสืบสานพระราชปณิธาน ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในด้านงานศิลปาชีพ โดยSACICTได้ส่งเสริมให้มีการพัฒนา สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ศิลปหัตถกรรม และสนับสนุนด้านการตลาดอย่างบูรณาการ เพื่อให้ผู้ผลิตงานหัตถศิลป์มีอาชีพ มีรายได้อย่างมั่นคง ตลอดจนได้มีการสืบสานให้งานศิลปาชีพ และงานศิลปหัตถกรรมได้เป็นที่รู้จัก เพื่อคงคุณค่าความเป็นไทย และให้งานดีๆแบบนี้คงอยู่กับคนรุ่นหลังต่อไปค่ะ แน่นอนว่าการอนุรักษ์ สืบทอดงานหัตถกรรมไทย คงไม่ใช่หน้าที่ของแค่ชาวบ้าน หรือสมาชิกศิลปาชีพบ้านแม่ต่ำแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่พลอยเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานและรักษางานศิลปะหัตถกรรมไทยให้คงอยู่ต่อไปได้ โดยการช่วยกันใช้ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์หัตถกรรมจากฝีมือคนไทยค่ะ